Hi สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Nostale Up กันอีกเช่นเคย กับ Patch Notes patch ล่าสุดประจำเดือนตุลาคมนะครับผมอัปเดตวันที่ 7 ตุลาคมก็คือวันพฤหัสนั่นเองนะครับผมอัปเดตเหมือนเดิมคือวันพุธตอนกลางคืนนะครับผมเขาจะอัปเดตวันที่ 7 วันพฤหัสตอนตี 5ถึงตี 5:15นะครับ เวลาการอัปเดตก็คือ 15 นาทีเท่านั้นเอง อีเวนต์กิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ อีเวนต์กิจกรรมใหม่ก็คือเป็นกิจกรรม Top Spender เดือนตุลาคมนะครับผม ปีกใหม่มาแล้วครับ นี่สวยมากเลย ปีกที่มีชื่อว่า Heavenly Wing นะครับ Heavenly Wing นะครับ ปีกแห่งสวงสวรรค์นั่นเองนะครับผม วิธีการเข้าร่วมเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเติมเงินในช่วง 1 ตุลาถึง 1 พฤศจิกายนนะครับผม คนที่ได้รางวัล เติมเงิน 5 คนจะได้ Heavenly Wing ถาวรนะครับผมอ่ะ รายละเอียดเรามาดูกันเลยนี่ครับ Heavenly Wing มีโอกาส 100%ที่จะติดสถานะ Heavenly Force Heavenly Force ทำอะไรได้นะครับ Heavenly Force อยู่นาน เป็น skill cooldown อยู่นาน 12 วินาทีนะครับผมแต่ว่า cooldown ของเขาอยู่ที่ 46 วินาทีนะครับผม ทำอะไรได้บ้างไอ Heavenly Force นะ Heavenly Force ทำก็คือเพิ่ม damage 8%ครับ เพิ่มพลังป้องกัน 8%และเพิ่มหลบหลีกด้วย ใครเป็นทีมตัว damage ของทีม ต้องมีนะครับผมเพิ่ม damage 8%อยู่นาน 12 วินาที เพื่อนๆอาจจะดูน้อยนะครับ 12 วินาทีแต่ จังหวะ 12 วินาทีเนี่ย เรากด skill ทุก skill หมดก่อน 12 วินาทีนะครับ ถ้าติดปุ๊บโถม skill ได้เลย damage คุณจะแรงขึ้น 8%นะครับผม Heavenly Force นั่นเองนะครับ รูปทรงประมาณนี้ สวยด้วยนะ ต่อไปครับกิจกรรม ต่อไปก็คือ Item of the Month นะครับผมเป็นกล่องเป็ดบล็อกราคา 500,000 แล้วก็ Mysterious Treasure Box นะครับซีซั่นใหม่อันนี้ราคา 3 ล้าน โอเค เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับนี่ ไอเทมประจำวันที่ 7 ตุลาถึง 4 พฤศจิกายนนะครับ ได้แก่ Admiral Set นั่นเองก็คือเซตทหารเรือนั่นเองนะครับผมนี่เซตทหารเรือเลย เพิ่มอะไรบ้างก็คือส่วนหมวกลด damage ฝั่งตรงข้าม 5%นะครับ แล้วก็มีโอกาส 2%ที่จะติดสถานะ Shivering Frost นะครับผม ส่วนชุด มีโอกาส 5%ที่จะลดทอน damage 80%นะครับ แล้วก็ Move Speed บวก 1 Shivering Frost ที่ติดจากหมวกทำอะไรได้บ้าง Move Speed ฝั่งตรงข้ามจะลดลง 2 นะครับ แล้วก็ ความต้านทานธาตุน้ำลดลง 10 นะครับผมอยู่นาน 15 วินาทีจะเป็น debuff level 1นะครับผมติดสถานะนี้สามารถล้างสถานะได้ด้วย skill ต่างๆนะครับผมแต่ว่า ชุดทหารเรือเซตนี้เหมือนเขาอยากจะให้พวกธาตุน้ำใส่นะเพราะว่า จะทำให้ความต้านทานธาตุน้ำลดลง 10 ด้วยนะครับเมื่อติดสถานะ Shivering Frost นะครับผมต่อไปเป็น Item of the Month นะครับ Mysterious Treasure Box นะครับนั่นเองนะครับกล่องละ 3 ล้าน ที่ผมเคยเปิดไปรางวัลซีซั่นประจำสัปดาห์นี้จะเป็นRodeo Bull นั่นเองนะครับก็คือ กระทิง นั่นเองนะครับ Red Fang กับ Raging Bull นั่นเองนะครับผมเรามาดูสถานะกัน ต้านทาบล็อกสถานะผิดปกติเลเวล3ถึงเลเวล4นะครับผมมีโอกาสบล็อกสถานะ เลเวล3กับเลเวล4นะครับ แล้วก็ทุก2วิ อันนี้ก็คือ Recover 1287 เลือดเด้งเหรอ น่าจะเลือดเด้งนะครับน่าจะเลือดเด้งนะแล้วก็Raging Bull damage ลดลง 10% นะครับ damage ฝั่งตรงข้ามลดลง 10% เมื่อโดนโจมตีนะนี่ครับ Rodeo Bull เคลื่อนที่ปกติความเร็ว 21 นะครับ Movement Speed ใน Meadow and Forest บวก 2 ก็เป็น 23 นะครับผม การันตี buff Raging Bull นะนั่นเองนะครับผม แล้วก็พอกด Speed Boost ลบสถานะ ถึงเลเวล 4 นะครับ up to level 4 นะครับ level 4 ต่ำลงมาจะล้างสถานะเลยเมื่อกด boost นะครับเมื่อกด boost แล้วก็ move speed บวก 3 ด้วยเมื่อกด boost นะครับผมแล้วก็อยู่นาน 8 วินาทีนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมใหม่ที่ภายในตัวเกมกันบ้างนะครับเป็นกิจกรรม Pre Halloween with Silver Cell นะครับ Silver Cell ก็คือไอ้กล่องที่ drop จาก บอสนั่นเองนะครับผมกิจกรรมเริ่มพรุ่งนี้ วันที่ 7 ถึงวันที่ 14 สัปดาห์เดียวนะครับผมล่า Silver Cell ต้อนรับ Halloween Eve ล่วงหน้านั่นเองนะครับ Legendary Box มากับดวงฮะอีหยังวะนี่ครับก็คือ เมื่อเราเปิด Silver Cell Seal Treasure Chest 500 กล่อง คุณจะได้ Legendary Box ทันที 1 กล่องนะครับ Legendary Box ก็คือพวก ของแรที่ไม่เคยมีในเกมนี้มาก่อนนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะได้กันบ้างแล้วนะครับ Legendary Box แล้วก็เมื่อเปิด Heroic Seal Chest อันนี้ก็คือเป็น ซีลที่ drop จากพวกเซนาร์อะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็นกล่องสีเหลืองสามารถกด F11 ดูได้นะครับผม แล้วก็ อันนี้ จะแค่ 200 กล่องครับก็จะได้ Legendary Box ทันทีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ Electro Boring Pearl ด้วยนะครับมหันตภัยระเบิดทำลายล้างนั่นเองครับ หากกำจัด monster ที่อยู่ใน Silver Cell ในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะครับ ต้องเข้าสู่วันที่ 7 ก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มกิจกรรมนะครับ หลังจากอัปเดต patch เนาะมันจะมีโอกาสได้Electric Boring Pearl นะครับ นี่เป็นสัตว์เลี้ยงนะ เป็นสัตว์เลี้ยงทุ่นระเบิดนะครับผม เรามาดูสถานะกันครับนี่เลเวล1กับเลเวล99 ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เขาก็จะมีรายละเอียดบอกเลย มี skill ด้วยนะครับ เมื่อโจมตีมีโอกาส 5%ที่จะศัตรูจะติดสถานะช็อกนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆรู้กันก็คือ เดินไม่ได้ อยู่นาน 5 วินาที เดินไม่ได้เดินได้นะครับ แต่ว่าโจมตีไม่ได้ แล้วก็ move speed ลด 3 นะครับ เมื่ออยู่ในสถานะป้องกันหรือโดนโจมตี มีโอกาส 50%มีโอกาสครึ่งหนึ่งอะที่ damage จะลดลง 90%นะครับ เป็นสายแท้งที่ดีนะ เป็นสายแท้งที่ดี และข้อดีอีกอย่างคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆ นี่ครับ มันต้านสถานะทุกธาตุ 80% ครับ เอาไปลากได้นะครับ เอาไปลากแล้วน้องอึดนะครับ น้องอึดนะครับ ต้านสถานะ 80% นี่อึดเลยนะ เราไม่ต้องอะไรเลยอะพาน้องไปอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็มี skill ด้วยนะครับ Self Destruction นั่นเองนะครับ ก็คือระเบิดตัวเองชื่อท่ามันคือระเบิดตัวเองนะครับผมระยะ Target 6 ช่องนะครับ 6 ช่อง cooldown 5 นาทีนะครับ ใช้ mana 500 ครับมีติดสถานะ Fatal Burn นะครับผม แล้วก็นี่ครับ Increase Damage 3,000 นะครับ โอ้โหโคตรแรงตุ้ม แล้วก็ติดสถานะ Fatal Burn ก็คือสถานะอยู่นาน 20 วินาที ธาตุไฟลดลง 30 นะครับผม แล้วก็มีโอกาสFatal Attack ก็คืออันเนี้ย Fatal Attack ถ้าผมจะไม่ผิดจะเป็น Critical นะครับ เพิ่ม Critical 30% ด้วย อยู่นาน 20 วิ ว้าว สุดยอดไปเลย ต่อไปเป็น buff ที่ได้จากน้องระเบิดนะครับ น้องทุ่นระเบิด buff ก็คืออยู่นาน 300 วินาทีก็คือปกติ damage ทำกับ monster เพิ่มขึ้น 8%ครับ แล้วก็เพิ่มโอกาส drop เงิน 10%ครับ อู้ ผมต้องมีตัวนี้ให้ได้ เพราะว่าผมเป็น Crusader สายล่ามอนครับ ไม่ใช่ล่าคน ผมยิงคนไม่แรง แต่ผมยิงมอนแรงนะครับผมเป็นสายไม่ต่อยตีกับใคร ผมฆ่ามอนอย่างเดียว โอ้ อันนี้เพิ่ม damage กับ monster 8%ถือว่าเจ๋งเลยนะ Electro Boring Blessing นั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็น Archangel Costume Wing หากกำจัด monster ที่อยู่ใน Senas Silver Cell มีโอกาสได้รับ Archangel Costume Wing ด้วยนะครับ สุดยอด Archangel Costume Wing ทำอะไรได้มาดูรายละเอียดกันครับ นี่ครับ เพิ่ม damage กับผู้เล่นฝั่ง Demon 5% ครับเอาแล้ว ก็คือหิมะที่หิมะนั่นเอง การต่อยตีที่หิมะนั่นเองนะครับผม มีโอกาส 5%ที่เราจะติดสถานะ Protection of Angel นั่นเองนะครับผม เมื่อเราโดนโจมตีมีโอกาส 5%ติดสถานะ Protection Angel ครับ Defense และ Move Speed เพิ่มขึ้น 1 นะครับ นี่ Protection of Angel ทำอะไรได้บ้าง เป็น Debuff Level 4 นะครับ อยู่นานแค่ 5 วินาที ค่าพลังป้องกันใน PVP เราจะเพิ่มขึ้น 10%นะครับ เมื่อเราติดสถานะนี้แล้วจะเพิ่มพลังป้องกัน 10%และความต้านทานทุกธาตุจะเพิ่มขึ้น 10 ครับผมเป็นสาย Defense นั่นเอง ต่อไปเป็น Armon Costume Wing นะครับ เมื่อกำจัด monster จากเอเลเนียซิลเวอร์เซลมีโอกาสได้รับ Armon Costume Wing ครับผม Armon Costume Wing มีอะไรทำอะไรได้บ้าง คล้ายๆกับของนี่เลยครับ คล้ายๆกับของ Archangel เลยแต่เปลี่ยนจาก Demon เป็น Angel ครับ buff ทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะๆพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 10%แล้วก็ต้านทานทุกธาตุ 10 นะครับผม ต่อไปเป็นฉายานักล่านั่นเองครับ Bloody Hunter กำจัด monster จาก Silver Seal มีโอกาสได้รับนะครับ ใช้คำว่ามีโอกาสได้รับนะครับ Bloody Hunter ฉายานี้ทำอะไรได้บ้างครับ ดูกัน damage ที่เราทำจาก monster ใน Silver Seal เพิ่มขึ้น 10%ครับ เป็น ฉายาที่ เพื่อนๆต้องใส่ก่อนเปิด Silver Seal อ่ะ มันจะตีมอนใน Silver Seal แรงขึ้น 10%นั่นเองนะครับ ส่วน Not More มีอะไรสินค้าใหม่มีอะไรบ้างครับ นี่ครับ Silver Sale ก็ขายตามระเบียบครับเพื่อที่จะหาของพวกนี้กันไงล่ะมีขายนะครับ ต่อไปเป็นการปรับเปลี่ยนสถานะการ์ดต่างๆนะครับผม ผมจะให้ดูแค่ การ์ดที่ผมมีแล้วกันนะ ก็คือเป็น Gladiator แล้วกันนะครับผมต้องดูก่อนนี่น่าจะอยู่ใน Job Chain นี่นะครับผม Gladiator นะครับ SP ชาร์จการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรามาดูตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของแต่ละอันอยู่นะครับ ระยะเวลาไล่ skill พื้นฐานของ Crusader ลดลงจาก 0.3 เป็น 0.2 นะครับผมก็คือ ไล่ skill เร็วขึ้นนั่นเอง เพิ่ม cooldown จาก 24 เป็น 30 วิสำหรับ skill หมุนรอบตัวของ Blade นะครับผมซามูไร Sword Storm แอนิเมชันซามูไร Blade Guard ถูกเปลี่ยนก็คือท่าชิงนั่นแหละ skill Iron Roll ของ Gladiator เพิ่มขึ้นจาก 15 เป็น 20 วิ อันนี้ cooldown น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับของ Gladiator นะ แล้วก็ เพิ่ม buff หลบหลีกให้กับสถานะ Iron Roll ของ Gladiator นะครับ เท่ากับว่าในกรณีที่ Gladiator หมุนตัวใช้ skill นี้อยู่จะ น่าจะมีเพิ่ม buff หลบหลีกเข้ามานะครับผม skill ยั่วยุของ Gladiator cooldown ลดลงจาก 40 วิเป็น 30 วิ ระยะเวลาของ Victory Shock ของ Gladiator เพิ่มขึ้น 5 วิจาก 5 วิเป็น 8 วินาทีนะครับ Victory Shock ก็คือ น่าจะเป็น ท่า buff วิ่งเร็วของ Gladiator เพิ่มจาก 5 เป็น 8 วิครับ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ การสะท้อนความเสียหายแบบซ้อนเพิ่มขึ้นจาก 30% เป็น 50% สำหรับ buff Magic Reflection ของ Gladiator นะครับ และระยะเวลาการไล่ skill โอ้ สะท้อนแรงขึ้นนะครับผม สะท้อนแรงขึ้น แต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่า มันจะสะท้อนเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือมันจะสะท้อนเป็นตัวเลข ที่ fix มา หรือสะท้อน 50% เลย ตัวเลขที่ fix มาของ Gladiator เมื่อก่อนจะเป็นแบบอย่างนี้เพื่อนๆ คือ เพื่อนๆโดนยิง 30,000 เพื่อนๆจะสะท้อนได้แค่ 4,550 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะ fix ได้แค่นั้น แต่ ถ้าบอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา แสดงว่าถ้าสมมุติยิง 30,000 แล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจากนี้ คุณจะโดนสะท้อน 15,000 นะครับ คุณจะโดนสะท้อน 15,000 นะครับ ถ้าในกรณีเขาไม่ fix เป็นตัวเลขนะ เป็นแล้วเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะ โอกาสทำให้เกิดสถานะ Weaken Defense Power เพิ่มขึ้นจาก 40% ในเป็น 60% ใน skill Hunting Horn นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผม สาธิตให้ดูในเกมดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูในเกมเลย ปึ๊บ นี่คือ Gladiator เอาละครับผม skill ที่เขาบอกมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่งปุ๊บ เริ่มจากตรงนี้ Iron Roar ของ Gladiator น่าจะเป็นอันนี้ครับนี่ จังหวะที่ใช้เนี่ย ตรงนี้จาก 15 วิ ตรงนี้จะ cooldown จะเป็น 20 วินาทีนะครับ หลังจากปรับ patch นะ อันนี้ Iron Roar แล้วก็ ระหว่างที่ใช้ Iron Roar เนี่ย ไอ้ท่าหมุนเนี่ยปุ๊บ จะติดสถานะ dodge อันนี้คือเพิ่มมาเป็นสถานะ dodge นะครับผม เพิ่มอัตราหลบหลีก skill ยั่วยุของ Gladiator cooldown ลดลงนะครับ นี่ครับ skill ยั่วยุของ Gladiator ก็คือจาก 40 วิจะเหลือแค่ 30 วินาทีนะครับผม แล้วก็ ระยะเวลา buff ของ Victory Shout เพิ่มขึ้นจาก 5 วิเป็น 8 วิ Victory Shout ก็คืออันนี้ Victory Shout เพิ่มขึ้น จาก 5 วิเป็น 8 วิครับ ก็คือกด buff ปุ๊บ แล้วคุณจะวิ่งเร็ว จาก 5 วิวิ่งเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 8 วินาทีนะครับ เป็น 8 วินาที เป็น 8 วินาที เพิ่มขึ้น 3 วิ การสะท้อนความเสียหายก็คือ Magic Reflection อันนี้ครับ อันนี้คือสะท้อน 30% เขาจะเปลี่ยนเป็นสะท้อน 50% นะครับผมกดใช้ปุ้ง ปั๊บจะอยู่ได้แค่ 2 วินาทีครับ จังหวะนี้คุณจะโดนสะท้อน 50% ครับผม นี่เปลี่ยนใหม่นะครับ โอกาสทำให้เกิด Weakness Defense Power จาก 40% เป็น 60% ใน Hunting Horn Hunting Horn คือท่านี้ครับ ท่าโถมกระโดดตุ้มนี่ครับ จาก 40% เป็น 60% ครับ Weaken Defense Power ก็คือชุดเกราะลดลง 2 ครับ จากบวก 10 เหลือบวก 8 อะไรพวกนี้ครับ นี่นะ แล้วก็เพิ่ม debuff Knockdown โดยมี 25% ใน Hunting Horn ครับ แสดงว่า skill นี้นอกจากจะติดสถานะอันนี้แล้วมีโอกาส 25% ที่จะติดมึนด้วยนะครับ นี่มึน 3 วินะครับ มีโอกาสติดมึนอันนี้ด้วยนะ เพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็โบนัสความเสียหายของ skill Exclusion และ debuff Knockdown ลดลงจาก 20% เป็น 10% ครับ นี่ครับ skill Exclusion เมื่อติดสถานะ Knockdown คุณจะโดน damage แรงขึ้นไปอีกนะครับ ก่อนหน้านี้นะ จาก 20แรง damage แรงขึ้น 20% นะครับผม Knockdown คืออันนี้ นี่ครับ ลดลงจาก 20% เป็น 10% นะครับ เพราะเขาน่าจะติดสถานะมึนแล้วโดน ulti แรงขึ้นเกินไปครับ เขาก็เลยลดจาก 20% เป็น 10% ใน Gladiator ความเสียหายอันนี้ก็ลดลงนะครับ เมื่อเราติดสถานะ Loser Side Loser Side ก็คือสายฟ้าฟาดครับ เมื่อติดสถานะนี้ปุ๊บ คุณจะโดน ulti แรงขึ้น 30% จาก 40% เป็น 30% ครับ อันนี้เขาลดให้แล้วนะครับ เป็น 30% นะครับ ไม่งั้นโดน damage แรงขึ้น 40% โคตรแรงเลยนะครับผม อันนี้หมดแล้วครับของ Gladiator ประมาณนี้นะครับ ในการ buff ของ Gladiator ผมมองว่า skill highlight เขาเจ๋งขึ้นนะครับ โดยถ้า Hunting Horn เนี่ยเด็ดเลยครับ เด็ดเลย เพราะว่าด้วยความที่ว่า กระโดดไปเนี่ยลดเกราะไม่พอมีโอกาสติดสถานะมึนด้วยครับอันนี้ที่เพิ่มเข้ามาครับผม ต่อไปเป็น skill ของนักธนูผมไม่ได้รีวิวนะครับ ผมไม่ได้รีวิวนะสถานะ Brain Freeze skill Headshot นะครับลดลงเมื่อก่อน 10 วินาทีจะเหลือแค่ 8 วินาทีนะครับผม เอฟเฟกต์หลบหลีกถูกย้ายจาก buff V Walker ก็คือ buff วิ่งเร็วของนักธนูเป็น buff Rapid แทนนะครับ buff Rapid เนี่ยก็คือทำให้ cooldown ลดลงนะครับของนักธนูนะแล้วก็เพิ่มความสามารถในการกระตุ้น debuff Paralyze โดยมีโอกาส 25% ใน skill ยิงหัวของนักล่าก็คือ Headshot ครับ มีโอกาสติดมึนด้วยมีโอกาส 25% นะครับตรงนี้ ระยะเพิ่มขึ้น 4 เป็น 6 ในทักษะ Assassin Bleeding Slash อันนี้ Bleeding Slash ก็คือ เหมือน skill พุ่งของ Assassin เป็น skill พุ่งเข้าไปฟันอะ เพิ่มระยะจาก 4 ช่องเป็น 6 ช่องนะครับผม แล้วก็ความเสียหายทางกายภาพและ element จากทักษะ Assassin ก็คือ Slash ถูกลบออกนะครับ แล้วก็ปรับขยายตามความเสียหายที่คุณมีเท่านั้นนะครับผม โอกาสที่จะทำให้เกิด Fatal Bleeding จาก 60% เป็น 50% ในการพุ่งจิ้มของ Assassin ครับผม เปลี่ยนแอนิเมชันให้เร็วขึ้นสำหรับทักษะ Ghost Guardian ของ Dark Gunner แอนิเมชันรวดเร็วขึ้นครับ เปลี่ยนแอนิเมชันให้เร็วขึ้นสำหรับ Dark Gunner High in the Dark นะครับ อันนี้ เป็น skill ของนักเวท ซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะครับ ใคร main Dark Gunner ลองดูนะ การ slow down ของ debuff Tide Lord Small Waterfall ถูกลบออกนะครับ ก็คือเป็น skill ของโพไซดอน Tide Lord นั่นเองนะครับ นักเวทนะ การเปลี่ยนแปลงครับผม ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือเพิ่ม Move Speed บวก1ในฉายา Super Saiyan Titan นะครับผมใครมีคุณจะได้ buff Move Speed บวก1นะครับ Increase ธาตุทุกธาตุ 5%ในฉายา Winter Titan นั่นเองนะครับ ถูกปรับเพิ่มจาก 5%เป็น 8% Damage Monster ใน ฉายา Winter Titan นะครับ ถูกปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ลด Damage PVP 5%เป็น เพิ่มลด damage PVP 10%ในปีก Titan Wing นะนั่นเองนะครับใครมี Titan Wing ดีใจด้วยนะครับ ปรับเปลี่ยนสถานะ rune Mother Nature นะครับผม นี่ rune Mother นี่ก็คือเป็นยันที่เพิ่มสถานะที่ดีมากๆ ของดีนะครับ อันนี้ใครมี ลด cooldown จาก 5%เป็น 8%นะครับ dodge เพิ่มขึ้นคูณ1 hit rate เพิ่มขึ้นตัวละคร คูณ2เลเวลตัวละครคูณ 2 เปลี่ยนเป็นแค่ เลเวลตัวละครคูณ1นะครับ move speed เพิ่มขึ้น1 rune สีเขียว EXP เพิ่มขึ้น 10ค่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้น 10 เงินเพิ่มขึ้น 10 อุปกรณ์ที่กลายเป็นอุปกรณ์เพิ่มเลือด 10%นะครับผม Recovery เพิ่มเลือดอย่างเดียวนะอันนี้ สีฟ้า ถ้าทุกท่าต้านทานจาก 3 เป็น 5 นะครับผม มีโอกาสต้านสถานะการขยับ 15% เลือดเพิ่มเลือดลดลงนะครับ จากเพิ่มเลือด 3,300 เป็นเพิ่มเลือดแค่ 3,000 นะครับผม ต่อไปเป็น rune สีแดงเพิ่ม damage เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นจาก 90 เป็น 100 นะครับผม damage จากการ PVP เพิ่มขึ้นจาก 5%เป็น 8%นะครับผม ลด damage ใน PVP 10%เหลือแค่ลด Attack เป็น 4%นะครับผม Move Speed เพิ่ม 1 เหมือนเดิม rune สีเหลือง Cooldown skill ลดลงจาก เอ้ย เพิ่มขึ้นจาก 10% เป็น 15% นะครับผม หลบหลีกคูณ 2 ตัวละครคูณ 2 เพิ่ม hit rate คูณ 2 นะครับ Move Speed เพิ่มขึ้น 2 นะครับผม ใครอยากแว้นเร็ว เชิญ rune เหลือง ต่อไป rune เขียวอีกอันหนึ่งครับ เป็นระดับ rare นะ อันนี้คือระดับธรรมดา อันนี้คือระดับ rare EXP เพิ่มขึ้นจาก 15% เป็น 20% ครับ Fame เพิ่มขึ้น 20% ทุกอย่างเพิ่มเป็น 20%ครับ อันนี้ rune ฟ้าแบบ rare ต้านธาตุ 5 เป็น 10 ต้านสถานะแปลกๆ เกี่ยวกับการขยับเขยื้อนตัวจาก 50 จาก 30 เป็น 50 เพิ่มเลือดจาก 6,600 เป็น 7,000 เลยนะครับ Move Speed เพิ่ม 2 rune แดง rare เพิ่มโจมตีจาก 180 เป็น 200 เพิ่ม damage จาก 10% เป็น 15% ลด damage จาก 10% เป็น 10% เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ต่อไป Not More อัปเดตใหม่เป็น d d c e l นะครับ เป็นชุดหมาป่านะครับ d d c e l ทั้งเซตใส่ทั้งเซต พลังโจมตีบวก100 ค่าชื่อเสียงที่ได้รับบวก 10 นะครับ ใส่ทั้งเซต ราคา 349 บาทนะครับผมนี่ แล้วก็สัตว์ขี่เป็น Black Magic Jaguar นั่นเองนะครับ พื้นฐาน 20 speed ในหิมะบวก 2 นะครับ เน้นในหิมะนะ แล้วก็มีโอกาสได้สถานะหายตัวด้วย เท่านั้นยังไม่พอยังมีอีกเป็นฟิบิ rotation เป็นนกแก้วหิมะมาแล้วไอ้นกฮูก ราคา 69 บาท การันตีทุก100กล่องนะครับผม ชุด costume ใหม่ครับ Illusionic Costume Box นะครับ เป็นชุดมายากลนั่นเองนะครับผม รายละเอียดยังไม่มีนะ ราคา 89 การันตี 100 กล่องนะครับผม Golden Wing Box กล่องปลีกแดงในตำนาน ราคา 89 บาทเหมือนเดิมนะครับ แก้ fix SP 6 เมตร หน่วย skill ทำให้มอนใน map เกิดอาการไม่ค้างไม่ยอมเดินนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต patch วันที่ 7 เดือน 10 2021 นะครับ ผมนี่ชื่นชอบยังไง ฝากกดถูกใจ ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กิจกรรมของ Nostale พึ่งนานๆจะมาที ผมก็อัปเดตเป็นกิจกรรมอยู่แล้วนะครับ ใครมี Gladiator ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยคุณจะได้ buff Gladiator เพิ่มมา Hunting Horn คือจุดเด่นของ patch นี้นะครับผมเตรียมตัวและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม